สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ทางสวนของเราก็จะพาท่านมาชมสวนป่าผสมผสานนะครับ ซึ่งเป็นการปลูก ไม้ยืนต้นนะครับ หรือไม้ป่าแซมสวนไม้ผลนะครับ เราจะมาดูกันนะครับใน อี พี ที่สองนี้เราจะมาดูว่า ข้อดีของการปลูก ไม้ยืนต้นนะครับ หรือไม้ป่าเศรษฐกิจแซมสวนผลไม้มันมีข้อดียังไงนะครับ แล้วก็อันที่สองคือมาดูว่า เทคนิคการปลูก ไม้ป่าเศรษฐกิจนะครับแซมในสวนผลไม้เรามีเทคนิคยังไงนะครับ ที่จะได้ผลดีที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สำหรับข้อดีนะครับของการปลูก ไม้ยืนต้นนะครับ แซมสวนผลไม้นะครับ ข้อดีข้อแรกเลยนะครับ ก็คือนะครับ ใช้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็คือเวลาที่เราปลูก ไม้ผลนะครับ เราจะปลูกห่างกันประมาณหกเมตรใช่ไหมครับ อย่างเช่นอันนี้คือต้นมะม่วงครับต้นที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือต้นที่สองนี่ครับ นี่คือต้นมะม่วงต้นที่สามนะครับ เราก็จะปลูกเป็นเรื่อยๆครับ เป็นสวนไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เวลา การปลูกต้นมะม่วงของเราเนี่ยนะครับ เราก็จะปลูกห่างกันประมาณห้าเมตรนะครับ นะครับ อันนี้คือ ต้น มะม่วงครับนะครับ นี่ครับไล่มาอีกนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงอีกนะครับ ปลูกห่างกัน ห้าเมตรนะครับ ซึ่งในต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงนี้อายุสี่ปีนะครับห่างกันห้าเมตรนะครับ ซึ่งที่ว่างห้าเมตรนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะปลูกไม้ เศรษฐกิจหรือไม้ยืนต้นแซมได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ ที่อยู่ระหว่างต้นมะม่วงนะครับสองต้นนี้ เราก็สามารถที่จะปลูกไม้ผลเอ่อไม้เศรษฐกิจ ไม้ยืนต้นได้หลายต้นเลยนะครับเนี่ยต้นยางนาก็มีนะครับ มีแต่ต้นที่สวยเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือต้น มะค่าโมงนะครับ ต้นยางนา ต้นพะยูง นะครับ ปลูกแซมเลยครับ อันนี้คือมะฮอกกานีนะครับนะครับ เราก็ปลูกห่างจากต้นมะม่วงออกมาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับนี่ครับ แล้วเราก็จะปลูกไม้ป่าเยอะแยะมากมายนะครับ นี่คือ ข้อแรกนะครับนี่ครับ ต้นไม้เต็มเลยนะครับ ที่เป็นว่างๆนะครับ ระหว่าง ไม้ผลนะครับ ที่เราปลูกนะครับ อันนี้คือต้นมะม่วงนะครับ อ่า นี่คือต้นไม้ยืนต้นของเรานะครับ อันนี้คือต้นกระท้อนเห็นไหมครับ นี่ครับ เราก็ปลูกไม้ แทรกนะครับ ระหว่างต้นกระท้อนกับต้น มะม่วงนะครับ ก็มีอะไรครับ นี่ มี พะยูงก็มี มีมะฮอกกานีก็มีนะครับ อันนี้คืออะไรครับ พะยอม ต้นแดงนะครับ เราปลูกไว้เต็มเลยนะครับ นั้น เราจะไม่มีพื้นที่ว่างเลยนะครับ ก็คือพื้นที่ทั้งหมดเรา ปลูก ไม้ยืนต้นแซมได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของ อการปลูก ไม้ยืนต้นแซมไม้ผลไม้แซมสวนผลไม้นะครับ ก็คือ เราใช้พื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะครับ แล้วต้นไม้มันก็ จะพึ่งพาอาศัยกันนะครับ ประโยชน์ข้อที่สองที่เราได้จากตรงนี้ครับก็คือ ประหยัดน้ำนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้เราสวนเราในใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับรดน้ำต้นไม้นะครับ เรารดต้นมะม่วงนะครับนี่ นี่คือสปริงเกอร์ต้นมะม่วงนะครับ นั้นเวลาที่เรารดน้ำมะม่วงนะครับ สปริงเกอร์เนี่ยครับมันก็จะมีรัศมีของมันนะครับรัศมีกระจายนะครับ ก็ประมาณสักสามเมตรนะครับดังนั้นรัศมีสามเมตรก็คือ ถ้าเราตั้งสปริงเกอร์ไว้นะครับปุ๊บจุดหนึ่งรัศมีสามเมตรก็คือ รัศมีก็คือ ในระยะหกเมตรนี้นะครับก็จะได้รับน้ำไปด้วยนะครับดังนั้นมะม่วงก็ได้รับน้ำแล้วก็น้ำที่ จากสปริงเกอร์มันก็ไปโดนต้นไม้ด้วยงั้นต้นไม้ก็ได้รับน้ำด้วยนั้นไม้ป่า ที่เราปลูกไว้นะครับในสวนผลไม้ก็จะได้รับน้ำพร้อมกับที่เรารด ไม้ผลของเรานะครับอันนี้ก็คือข้อสองนะครับก็คือประหยัดน้ำนะครับสามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุด อันข้อดีข้อที่สามก็คือนะครับต้นไม้จะสูงแล้วก็ตรงกว่าที่เราปลูกในสวนป่านะครับอันนี้คือยืนยันได้เลยนะครับ เหตุผลที่มันสูงก็มาจากสองประการครับคือหนึ่งมันได้มันได้รับน้ำเต็มที่นะครับเพราะว่า เวลาที่เรารดน้ำต้นไม้ไม้ผลของเราครับรดมะม่วง ไม้ป่าของเราก็ได้รับน้ำไปด้วย ประเด็นที่สองคือมันจะสูงกับไม้ยืนสูงกับไม้ผลของเรานะครับเพื่อไปหาแสงแดดเห็นไหมครับ ต้นนี้คือมะม่วงนะครับมะม่วงในอายุ สี่ปีนะครับสูงมากนะครับมะม่วงอายุสี่ปีนะครับนี่นะครับ ส่วนนี้คือมะฮอกกานีครับมะฮอกกานีอายุ ปีหกเดือนอายุปีครึ่งแต่สูงมากนะครับ นี่ครับมันจะสูงมากเลยครับสูงเพราะว่ามันต้องสูงสู้กับอะไรครับกับมะม่วงครับมันก็จะต้นสูงในนะครับ นั้นต้นมะฮอกกานีที่ปลูกติดกับต้นมะม่วงครับนะครับอย่างนี้คือต้นมะฮอกกานีนะครับห่างกันปลูกห่างมะม่วงประมาณหนึ่งเมตรเมตรครึ่งประมาณเมตรครึ่งครับนี่ต้นที่หนึ่งครับ นะครับสูงมากเลยครับน่าน่าจะประมาณ สามถึงสี่ เมตรเลยต้นนี้ครับเพื่อมันจะสูงแข่งกับมะม่วงครับ อันนี้ก็ต้นที่สองอีกนะครับนี่ต้นนี้ก็ต้นใหญ่เช่นกันนะครับนี่ครับ อันนี้ปลูกติดต้นมะม่วงเลยครับห่างจากต้นมะม่วงประมาณสักสองเมตรนะครับนี่ ดูดูเรือนยอดครับเกือบเท่ามะม่วงแล้วนะครับมะม่วงอายุสี่ปีมะฮอกกานีปีครึ่งนะครับ มะฮอกกานีมันก็เป็นธรรมชาติของต้นไม้ครับที่มันจะต้อง พยายามหาแสงแดดให้มากที่สุดนั้นวิธีการที่มันจะ ได้แดดมากที่สุดคือมันต้อง ให้สูงกว่าต้นไม้อื่นนะครับนี่ครับอันนี้คือต้น พะยูงครับพะยูงนี้ก็สูงดีครับอายุปีครึ่งเหมือนกันครับนี่ครับนี่ครับพะยูงนะครับ สูงก็ประมาณสองเมตรนะครับนี่นะครับ ถ้าเราปลูกที่สวนสังเกตนะครับถ้าเราปลูกที่ สวนป่าล้วนๆเนี่ยที่ไม่มีไม้ผลเนี่ยมันจะไม่สูงขนาดนี้มาก่อนมันจะไม่สูงแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ หลากหลายเลยครับนี่ครับที่เราปลูกไว้ก็จะมี สูงๆหลายต้นเลยนะครับ นะครับอันนี้พาท่านมาชมนะครับ อันนี้คือต้นมะม่วงนะครับนี่นะครับ ครับอันนี้ครับ ดูจากต้นนี้ก็ได้ครับนี่พยอมนะครับพยอมมันก็จะสูงครับ พยอมอายุ หนึ่งปีหกเดือนครับสูงก็ประมาณสามเมตรกว่าเลยครับนะครับเพราะว่ามันต้องสู้กับต้นมะม่วงที่อยู่ด้านหลังนะครับ หรือต้นพยุงต้นนี้ครับ พยุงต้นนี้ก็อายุปีครึ่งเหมือนกันครับแต่สูงมากนะครับ เพราะว่ามันต้องแข่งกับ มะม่วงนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อดีนะครับในการปลูกแบบนี้นะครับยางนานะครับ ยางนาก็จะสูงแข่งกันนะครับ หรือมะฮอกกานีครับมะฮอกกานีตัวนี้ก็สูงมากนะครับเพราะว่ามันต้องแข่งกับ มะนาวแล้วแข่งกับมะม่วงนะครับตัวนี้หรือยางนาครับ ยางนาตัวนี้ อายุปีครึ่งก็สูงประมาณเกือบสองเมตรนะครับนี่ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันต้อง รีบสูงเพื่อให้สูงมากกว่าต้นมะนาวที่เราปลูกไว้นะครับนี่อันนี้คือข้อดีข้อข้อดีเรื่องของการปลูกต้นไม้แซม ไม้ผลนะครับก็คือมันจะต้นสูงไวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีที่เราเอามาท่านชมนะครับและอีกข้อดีหนึ่งที่เป็นที่เป็น ผลพลอยได้ก็คือเรื่องของ อัตราการรอดจะสูงนะครับ ต้นไม้ที่ปลูกอยู่กับไม้ผลนี่อัตราการรอดจะสูงว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีพี่เลี้ยงนะครับ ซึ่งไม้ผลที่เราปลูกไว้นะครับมันจะให้ร่มเงากับ ไม้ยืนต้นที่เราปลูกใหม่ดังนั้นไม้ยืนต้นพวกนี้ก็จะไม่ไม่ได้รับแดดนะครับก็คือได้รับแดดแต่ว่าไม่ได้รับแดดเต็มที่ มันก็จะมีโอกาสรอดสูงตอนที่มันยังปลูกใหม่ๆนะครับนี่คือข้อดีของการปลูก ไม้ป่าแซมกับไม้ ผลนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับต่อมาเราจะมาดูว่าเทคนิคนะครับวิธีการปลูก ไม้ป่าแซมกับไม้ผลให้ได้ผลดีนะครับ มันจะต้องมีอันดับแรกเลยครับหนึ่งนะครับ เราควรจะปลูกไม้ผลก่อนนะครับให้อายุสัก สามถึงสี่ ปีนะครับประมาณสามปีพอดีเลยนะครับ นี่ครับคือให้ไม้ผลนี่มันโตก่อนถ้าไม้ผลนี่มันจะมันจะสูงช้านะครับ ดังนั้นต้องให้มันให้มันสูงให้มันโตแล้วก็ให้มันสูงสักประมาณสักสามเมตรนะครับพอดีนะครับ ซึ่งถ้าเราปลูกไม้ผลสักอายุ สองสาม ปีเราก็เก็บผลได้กินได้ได้กินผลแล้วนะครับเช่นมะม่วงเนี่ยครับสองปีก็ได้ลูกแล้วครับแล้วก็ได้กินลูกเก็บลูกกินแล้วนะครับเนี่ยได้กินลูกมาสองปีแล้วครับมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ต่อมาเราถึงเอาไม้มาปลูกแซมเห็นไหมครับเนี่ย มันก็จะพอดีกันนะครับ การที่ให้ปลูกไม้ผลก่อนก็เพราะว่าหนึ่งนะครับถ้าเราเอาไม้ถ้าปลูกพร้อมกันนี่ครับไม้ยืนต้น มันจะสูงกว่านะครับดังนั้นมันก็จะทำให้ บังแสงแดดกับไม้ผลทำให้ไม้ผลเราไม่โตนะครับดังนั้นเราต้องปลูกไม้ผลให้มันโตก่อนค่อยเอาไม้ ยืนต้นมาปลูกแซมเพราะว่าไม้ยืนต้นนี่มันจะมีความทนนะครับ อันนี้คือปัจจัยหนึ่งก็คือต้องปลูกไม้ผลก่อนนะครับ อันที่สอง การเลือกพันธุ์ไม้นะครับ ในการเลือกพันธุ์ไม้นะครับ เราต้องดูด้วยว่าถ้า ต้นอะไรที่จะปลูกชิดกับไม้ผลครับ เราควรจะเอาเราควรจะเลือกต้นไม้ที่ มีลักษณะลำต้นสูงตรงเปาแล้วก็เรือนยอด แคบนะครับ อันนี้นะครับ อย่างเช่นส่วนเราเลือกยางนาครับ เห็นว่าส่วนใหญ่ถ้าอยู่ใกล้กับต้นมะม่วง ผมจะปลูกต้นยางนากับปลูกต้น มะฮอกกานีเป็นหลักนะครับ เพราะว่าต้นยางนากับต้นมะฮอกกานีนี่คือเรือนยอดมันจะ อ่ามันจะสูงตรงแล้วก็เรือนยอดมันจะแคบนะครับนั้นมันดังนั้นมันจึงจะไม่ไม่บังแดดให้ กับต้นไม้เรานะครับ ดังนั้นถ้ายางนามันโตขึ้นเต็มที่นะครับ ใต้ต้นยางนานี้ก็จะแดดก็สามารถส่องถึงนะครับ เพราะว่ายางนามันจะ ลักษณะสูงตรงแล้วก็โปร่งนะครับเห็นไหมครับ ดังนั้น นะครับนี่นี่คือต้นมะม่วงนะครับที่เราปลูกไว้นะครับนี่ครับหนึ่งต้นอายุสี่ปีนะครับ แล้วก็ยางนามาปลูกอ้อมเลยครับนี่ครับต้นยางนาที่เราปลูกนะครับนี่อันนี้คือต้นนี้ ก็สูงดีมากเลยนะครับนี่ต้นยางนาก่อนนะครับ คือปลูกต้นยางนาติดกับต้นมะม่วงก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยปลูกต้นอื่นตามนะครับเนี่ย ยางนาเสร็จแล้วก็จะเป็นนะครับนี่คือมะค่าโมงนะครับนี่มะค่าโมงแล้วก็ เป็นพะยูงเนี่ยนะครับ เราจะปลูกออกไปอย่างนี้นะครับ แต่ยางนาจะอยู่ใกล้กับต้นมะม่วงมากที่สุดเลยครับห่างกันประมาณหนึ่งประมาณสองเมตรนะครับนี่คือต้นยางนานะครับ แล้วก็ต้นมะม่วงนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งครับเนี่ย ต้นนี้ก็เช่นกันครับเนี่ย ต้นที่สองยางนาครับอ้อมเลยครับ ต้นที่สามเนี่ยครับต้นนี้อีกนะครับยางนา สูงมากเลยครับเนี่ยอายุ ประมาณสองปีครับแต่สูงเยอะสูงมากเลยครับเนี่ยครับสูงประมาณเกือบสองเมตรครึ่งครับเนี่ยครับนะครับ ดังนั้น ถ้าอยู่ใกล้ต้นมะม่วงเราก็จะเลือกปลูกไม้ที่มัน สูงตรงนะครับ นะครับ นั้นมะม่วงเนี่ยนะครับเราก็จะปลูกพวกยางนาเต็มนะนี่คือต้นยางนาครับเนี่ย นี่เราจะปลูกพวกนี้ไว้ก่อนเลยนะครับพอคิดพอออกมาอีกเราค่อยจะปลูกต้นไม้อื่นก็อย่างเช่นอันนี้นะครับออกไปอีกก็จะเป็นต้น มะค่าโมงนะครับนี่นะครับ เนาะดังนั้น ผมก็เลยส่วนของเรานี่ก็คือว่าถ้าอยู่ใกล้กับต้นไม้ผลครับเราจะปลูกยางนากับมะฮอกกานีเป็นหลักนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันจะมีความสูงตรงนะครับ แล้วก็เรือนยอดจะแคบนะครับนี่ครับนี่ ยางนาจะยางนาทั้งนั้นเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นยางนาครับ อันนี้ก็ยางนาครับต้นนี้ปลูกยางนาแข่งกับมะกับมะนาวครับนี่คือต้นมะนาวมะนาวก็ได้กินลูกแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับเราก็เอาต้นยางนามาปลูกข้างมะนาวเลยครับเนี่ยตอนนี้ ต้นยางนาเริ่มจะสูงกว่าต้นมะนาวครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับเพราะว่ายางนามันจะมี อ่าเรียกว่ามันไม่รกนะครับ ใบมันจะไม่รกนะครับ นี่ครับอันนี้คือต้นตะเคียนทองตะเคียนทองก็อีกต้นหนึ่ง ที่ สูงตรงดีเหมือนกันนะครับดังนั้นเอายางเอาตะเคียน ยางนาตะเคียนทองมะฮอกกานีมาปลูกใกล้ๆก็จะไม่มีปัญหานะครับ อันนี้คือต้นมะฮอกกานีครับ ครับเห็นไหมครับถึงมันจะใหญ่ขนาดไหนครับนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งดีครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า แดดก็สามารถส่องถึงได้เช่นกันครับเพราะว่าลำต้นของมะฮอกกานีมันจะเป็นสูงตรงเปาแล้วก็ไม่ค่อยมีกิ่งนะครับนี่ครับ ก็เลยพาท่านเดินชมนะครับ อ่าครับเทคนิคของมันของเราก็มีประมาณนี้นะครับอ่าก็คือเรื่องของต้องปลูกไม้ผลก่อนนะครับ อันที่สองคือต้องเลือกพันธุ์ไม้นะครับที่ ลักษณะลำต้นสูงตรงเป่าแล้วก็เรือนยอดแคบ ติดกับปลูกติดกับไม้ผลของเรานะครับ